คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่เอฟเฟกต์สีให้คลิปของเราเนี่ยเป็นสีกระพริบรัวๆแบบที่ยูทูบเบอร์เขาชอบใช้กันเลยนะครับทำในโปรแกรม Premiere Pro ไปดูกันเลยครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับวิธีการทำเนี่ยก็คือให้เพื่อนมาที่เอฟเฟกต์นะครับแล้วให้เพื่อนมาที่ช่องค้นหานะครับพิมพ์ไป HLS แล้วมันจะมี Color Balance ตัวนี้นะ HLS ตัวนี้ลากมาใส่ที่คลิปของเรา แล้วให้เพื่อนเลื่อนเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกนะ แล้วให้เพื่อนมาที่ Effect Control ครับ มาที่ Effect ที่เราลากลงมาเนี่ยก็คือ Color Balance ตัวนี้นะ ให้เพื่อนมากดตรงนาฬิกาของ Hue นะ ในส่วนของ Hue นะ กดนาฬิกาจับเวลาไปเลย แล้วให้เพื่อนทำการเลื่อนเส้น playhead ออกไปสักหน่อยนึงอ่ะ แล้วให้เพื่อนทำการเลื่อนตัวเลขของ Hue ไปเลยนะ เลื่อนไปเลย ถ้าเกิดเลขยิ่งเยอะเนี่ย หรือเราเลื่อนยิ่งเยอะเนี่ย สีมันก็จะกระพริบยิ่งเร็วนะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูแล้วให้เพื่อนเลื่อนจุด keyframe ที่2เนี่ยไปยังจุดที่เพื่อนๆต้องการ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมตัดก้อนคลิปของผมมาพอดีแล้ว ผมก็จะทำการเลื่อนจุด keyframe นี้เนี่ยไปให้สุดคลิปที่ผมตัดมานะ ประมาณนี้ แล้วเราลอง play ดู มันจะเป็นประมาณนี้ จะเห็นได้ว่ามันยังช้าอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดยังคิดว่าช้าอยู่อ่ะ ให้เพื่อนทำการเลื่อนจุด keyframe นี้เนี่ย เลื่อนกลับมายังเส้น playhead ของเรานะ พอเราจุด keyframe มาตรง playhead แล้วเนี่ย ให้เพื่อนทำการเลื่อนต่อไปนะ เลื่อนให้ตัวเลขเนี่ยมันสูงไปเรื่อยๆเนี่ย พอมันสูงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะกระพริบเร็วขึ้นนะ พอเราปรับเพิ่มไปแล้วเนี่ย ให้เพื่อนเลื่อนจุด keyframe เนี่ยไปขวาสุดเหมือนเดิมนะ แล้วเราลอง play ดูใหม่ว่าเราพอใจหรือยังนี่ครับ เห็นไหมมันกระพริบเร็วขึ้นแบบรัวๆเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์สีให้คลิปของเรานะครับ เป็นสีวิ่งรัวๆแบบนี้นะครับ ที่ยูทูบเบอร์เขาชอบใช้กันเลยครับ วิธีการทำแบบนี้เลยนะครับ